แซ่บๆนำกันนะจ้ะ ข้างๆตำเมียงนี่ก็สิเป็นหมอลำเนี่ยหมอลำซิ่งเนี่ยยามเว้น คนถ่าคิวนั่งถ่าคิวก็หลายพี่น้องแดดก็ฮ้อน หอมปลาแดกพี่น้องหอมปลาแดก เสร็จแล้วจ้ามากินนำกันมากินนำกันเด้อ ดังยายนบีก็เลยใส่เสียงไมค์เนาะค่ะเนาะปิดเสียงไว้เนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันอยู่ในงานเนาะค่ะ อยู่ในงานปิดทองพระเจ้าใหญ่ เดือดร้อนแห้งจ้า ใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้ว เขาเจ้าเฮ็ดสามนาทีพอดีไหม <laughs> พอดีกับอัดคลิป ยายนบีบอกว่าผงชูรสใส่เลยบ่ต้องเกรงใจยายนบีมายาง มายางในงานเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิมีตำเมียงเขาเจ้าหาบมานั่งมานั่งขายอยู่ในงานเนาะค่ะ ยายนบีมายาง มายางในงานเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิมีตำเมียงเขาเจ้าหาบมานั่งมานั่งขายอยู่ในงานเนาะค่ะ มาจ้าเพื่อนๆตำเมียงตำเมียง อืม มีมะเฟือง มีกล้วย มีบักยม มีสับปะรด มีข่ามีตะไคร้ ต้น เดือดร้อนแห้งจ้า แล้วแล้วบาดนี้ ใส่โฟม อันนี้ยายนบีสั่งตำตำรวมเนาะค่ะ สิมีทุกอย่าง มีบักเฟือง หอมปลาแดกพี่น้องหอมปลาแดก เสร็จแล้วจ้ามากินนำกันมากินนำกันเด้อ เนาะค่ะ ตำรวมเลยเลยค่ะ ตำเมียงเนาะค่ะ อ่า เป็นกำลังตำเด้อบัดนี้เด้อเออ เดือดร้อนแห้งจ้า มาจ้าเพื่อนๆตำเมียงตำเมียง อืม บักเขือคืนพี่น้องแล้วก็ข่าที่เพิ่นหั่นไว้แล้วก็สิมีบักยม มีกล้วยดิบ ตำกล้วยตำบักยม ใส่บักเขือคืน ก็สิมีข่ามีตะไคร้นะคะ มีเมี่ยงเนาะเขาเจ้าเอิ้น มาจ้าเพื่อนๆตำเมียงตำเมียง อืม คนถ่าคิวนั่งถ่าคิวก็หลายพี่น้องแดดก็ฮ้อน ยายนบีบอกว่าผงชูรสใส่เลยบ่ต้องเกรงใจ มีมะเฟือง มีกล้วย มีบักยม มีสับปะรด มีข่ามีตะไคร้ ต้น ใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้ว เขาเจ้าเฮ็ดสามนาทีพอดีไหม <laughs> พอดีกับอัดคลิปเลย มาเด้อตำเมี่ยงแล้วค่ะ อ่า เป็นกำลังตำเด้อบัดนี้เด้อ เดือดฮ้อนแห้งจ้า เออ แล้วแล้วบัดนี้ ใส่โฟม มาจ้าเพื่อนๆตำเมียงตำเมียง อืม หอมปลาแดกพี่น้องหอมปลาแดก เสร็จแล้วจ้ามากินนำกันมากินนำกันเด้อ หอมปลาแดกพี่น้องหอมปลาแดก เสร็จแล้วจ้ามากินนำกันมากินนำกันเด้อ คนถ่าคิวนั่งถ่าคิวก็หลายพี่น้องแดดก็ฮ้อน บักเขือคืนพี่น้องแล้วก็ข่าที่เพิ่นหั่นไว้แล้วก็สิมีบักยม มีกล้วยดิบ ตำกล้วยตำบักยม คนถ่าคิวนั่งถ่าคิวก็หลายพี่น้องแดดก็ฮ้อน บักเขือคืนพี่น้องแล้วก็ข่าที่เพิ่นหั่นไว้แล้วก็สิมีบักยม มีกล้วยดิบ ตำกล้วยตำบักยม ใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้ว เขาเจ้าเฮ็ดสามนาทีพอดีไหม <laughs> พอดีกับอัดคลิปเออ มาจ้าเพื่อนๆตำเมียงตำเมียง อืมเออ ยายนบีบอกว่าผงชูรสใส่เลยบ่ต้องเกรงใจตำเมียงแล้วค่ะ อ่า เป็นกำลังตำเด้อบัดนี้เด้อ ใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้ว เขาเจ้าเฮ็ดสามนาทีพอดีไหม <laughs> พอดีกับอัดคลิปที่การบันเฮ็ดเข่าคิ้วเด้อพี่น้อง นี่เห็นตาหาบหน่อยๆ เข่าคิ้วเด้อค่ะเด้อ เข่าคิ้วแล้วก้นกระย่างหลายเสียงกัน ใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้ว เขาเจ้าเฮ็ดสามนาทีพอดีไหม <laughs> พอดีกับอัดคลิปบักเขือคืนพี่น้องแล้วก็ข่าที่เพิ่นหั่นไว้แล้วก็สิมีบักยม มีกล้วยดิบ ตำกล้วยตำบักยม คนถ่าคิวนั่งถ่าคิวก็หลายพี่น้องแดดก็ฮ้อน เนาะค่ะ ตำร่วมเลยเลยค่ะ <laughs> มาพอตำเมียงก็เลยอยากกินจ้า ไปที่ หอมปลาแดกพี่น้องหอมปลาแดก เสร็จแล้วจ้ามากินน้ำกันมากินน้ำกันเด้อการบันเฮ็ดเข่าคิ้วเด้อพี่น้อง นี่เห็นตาหาบหน่อยๆ เข่าคิ้วเด้อค่ะเด้อ เข่าคิ้วแล้วก้นกระย่างหลายเสียงกัน เดือดฮ้อนแห้งจ้า ใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้ว เขาเจ้าเฮ็ดสามนาทีพอดีไหม <laughs> พอดีกับอัดคลิป <laughs> มาพอตำเมียงก็เลยอยากกินจ้า วิธี ตำเมี่ยงเนาะค่ะ อ่า เป็นกำลังตำเด้อบัดนี้เด้อ อันนี้ยายนาบีสั่งตำ ตำร่วมเนาะค่ะ สิมีทุกอย่าง มีบักเฟือง เลย มาเด้อเดือดฮ้อนแห้งจ้า ใส่บักเขือคืน ก็สิมีข่ามีตะไคร้นะคะ มีเมี่ยง